เฮ้ย ดังอังอังโดเตโมตาดิซูกิซีดีมันที่ไหนเนี่ย แล้วก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กันในช่อง Bananaanddino วันนี้เราก็อ้าวสวัสดีทุกได้รู้ไหมตอนนี้มันค้างมากเกินไปนายต้องกด obby นะนี่มันจะมีเรือของนายอยู่โอเคเดี๋ยวฉันจะรีบเร่งไปเลยนะ ก่อนอื่นให้นาย obby ไปแล้วเราก็จะได้ไปถึงเรือเพราะนั่นในเรือโอเคไปกัน จึ๊บอ้าวเดี๋ยวโอ๊ย เป็นฉลามถึงกลัวน้ำได้ไงเนี่ยโอ้ฉันเป็นฉลามนะฉันไม่ได้กลัวน้ำนะบอกให้ จะบอกให้น้ำอะไรทำฉันไม่ได้หรอก เรื่องน้ำของฉันดำน้ำได้และทำไมฉันโดนน้ำแล้วมันตาย โอ้มาถึงด่านนี้ เฮ้ยเรือนั่นนะนั่นเรือของฉันนะ อย่าเพื่อนรีบขึ้นมาเร็ว เพื่อนรีบขึ้นมารีบขึ้นมารีบขึ้นมาอ่ะเพื่อนขึ้นไปทำไมอ๋อโอเคขึ้นไปตรงนั้นโอเคฉันเป็นกัปตันนะเพราะพวกนายเป็นแค่ผู้หญิงเออเป็นกัปตันเลยเป็นกัปตันเลยใครจะเป็นกัปตันก็เชิญเชิญเชิญเป็นกัปตันไม่อยากเป็นแล้ว อยากเป็นแล้วเพื่อนหาไปหมดเลย เล่นให้หมดเลยดิดื้อดื้อดื้อนี่ฉันเป็นคนนำทางออกเองนะเดือดเดือเรือดำน้ำไป นี่คือเรือโจรสลัดหัวกะโหลกนะโอ้ แล้วเราจะดำน้ำมาที่ไหนอ่ะเฮ้ยใครเล่นพี่เลนอ่ะเฮ้ยใครเล่นพี่เลนขับเรือไม่เป็นท่าพวกเราจะกลับเมืองเรานะเพื่อนอ้าว เพื่อนฆ่าตัวตายกันหมดแล้วทำไมเพื่อนต้องปล่อยให้เราอยู่เหยียบอย่างแบบเนี้ย เฮ้ยมีเรืออยู่ลำนึงอยู่ตรงนู้นด้วยเอ้ยมาโอ้ มันกระโดดลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ bye bye นายเรือ bye bye นายกำลังจะจกไปจำแล้วนายจะไปที่ไหนอะ โอ้ย อ๋อเสร็จแล้วมันก็จะจมนี่เองว้า นี่ภูเขาไฟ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  สุดยอดสุดยอดภูเขาไฟบ้าอะไรเนี่ยอะเดี๋ยวเมื่อกี้ภูเขาไฟนี่นะแล้วทำไมมันเป็นมลพิษร้ายนะ เดี๋ยวเจ้าภูเขาไฟอย่าทำนิสัยแบบนี้นะเนี่ยมันทำให้ คนตายเออฉันไม่สนใจจะฆ่าคนตายเออเข้าไปในปากหัวกะโหลกนี่ย่อง โอ้ดำปิดปีเลยไม่มีอะไรแล้วโอ้มาถึงแล้ว หวัดดี หวัดดี หวัดดีครับพี่ อ้าว นายนั่นเหรอที่จะมาเนี่ย คือรู้ไหมฉันชี้ดาบไปตรงนี้นายต้องขึ้นไปตรงนี้โอเคขอบคุณ รู้ไหม พวกเรามันมีผู้คนอยู่ข้างในนั้นต้องขึ้นไปตรงนั้นผมรู้แล้วครับผม ที่คุณชี้ดาบไปตรงนั้นผมก็รู้แล้วครับท่านผู้ชมโอ้ ไม่เป็นไร โหตัวนี้มันเป็นราวสะพานนี่นามันจะเป็นราวสะพานไม้ที่ไม่แข็งแกร่งโอ้ยว้า โหไฟไหม้โอ้โหด่านดีกว่าเดิมนะครับสมัยก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ โหไม่มีใครแชทเลยอ่ะ งั้นกดไฮไปด้วยดีกว่า ไฮ โอเค โอเคไปกันต่อไปกันต่อ สวัสดีครับพี่ผมขึ้นไปแล้วนะ ขึ้นไปละ โดราเอมอนตึ๊บอะตึ๊บอะตึ๊บหาชึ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 บ มาถึงแล้วเย่ ยึบหายึบโอ้อยู่ช้าไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหนอ๋อทางนี้ใช่ไหมเพื่อนโอเคไปไปไปกันจึ๊บโอ้เกือบตายแล้วเมื่อกี้มันเห็นกระโดดอยู่รอบนึงนะโอเคขึ้นมาตรงนี้หาตัวที่ใกล้ที่สุดนะเพื่อนฉันทำตามที่วิธีอ่ะ ไม่เลย โอเคนะครับผมก็ได้ตัดภาพมาแล้วนะครับโอเคดูซิตัดภาพหรือตัดวิดีโอเนี่ยไม่เข้าใจไม่เป็นไรเราไปกันก่อนโอ้ตายอีกแล้วทำไมฉันต้องมาตายแบบนี้ด้วยโอ้ เนี่ยเพิ่งรอดมาท่านผู้ชมผมรู้แล้วครับต้นเหตุของตัวนี้ก็คือไอ้ลาวาหลีกทางไปฉันคือฉลามนะฉันจะเอาน้ำมาสาดใส่นายเลยอ้าววันนี้คุณผู้หญิงนายล่องเรือกับเราทำไมนายฆ่าตัวตายอย่างนั้นอ่ะฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฉันเป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคซึมเศร้าทำไม คือก็ได้นะโอเค โอเคได้เพื่อนได้เพื่อนฉัน add เป็นนายได้ แต่ฉันต้องลบคนคนหนึ่งไปนะเพื่อน โอเคได้เพื่อนได้ จึ๊บจึ๊บ อ้าวเจโฟเนมอ้า โอ้โหไฟไหม้ลุกเข้าไปในปากเลย ทำไมต่อดีทำไมต่อจึ๊บขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้นุ๊กช่วยฉันหน่อยดิไม่ช่วยไม่ช่วยโอ้ไม่ช่วยอย่างนี้ก็ฉันก็ตายกับนายไปด้วย Well me for to me โอเคก็บอกว่าโอเคแล้วไง เดี๋ยวต้องบอกเขาไปเลยนะครับว่าผม มี เพื่อน200ผมมีเพื่อน200อยู่ add ทีหลังก็ได้เดี๋ยว จะไปกด accept ให้เอง ก็ add มาสิ ด่านนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะ ต้องทำยังไงต่ออ่ะคือผมไม่รู้แล้วอ่ะคือยังก็อยาก add เขาอ่ะแล้วจะ add ยังไงอ่ะเพื่อนก็ไม่ยอมตอบอ่ะ J4 Rem อ่ะ J4 เรียม J4 เรียม J4 เรียม ข้ามหัวกะโหลกแพะออกไปก่อนโอ้หัวกะโหลกแพะจมเลย โอ้ย โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะดูก่อนนะ J4 Rem add ไปก่อน และ you ก็ add me ทีหลังก็ได้เนาะ เจโฟเรมเป็นผู้หญิงนะครับรู้แล้ว เจโฟเรมเป็นผู้หญิงนะครับถึงได้ขึ้นเรือกับผมมาเมื่อตอนนั้นใช่ไหม โอเคยังง่ายอยู่ง่ายอยู่ยา เขียงง่ายอยู่ ดึบ มันระวังด้วยนะเออฉันระวังอยู่แล้วฉันมีความระมัดระวังสูงโอ้อันนี้มันยูหลามหรือยูพิษเนี่ย นี่มันยูหลามนี่นะ จึ๊บจึ๊บอ้อ เจโฟเรม เจโฟเรมยังไม่สามารถ อู้มาร์ค90พูดอะไรอ่ะ โอเค ต้องผ่านพิษอสรพิษนี้ได้ไอยูบ้าได้ติดกาวตาช้างใช่ไหมล่ะ ฉันมาถึงฉันไม่ได้หรอก โอ้ นายนี่ก็นิสัยแย่จริงๆเลยนะฉลาม เออใครด่าฉันนะเมื่อกี้งูไอยูถ้าฉันผ่านออกไปเดี๋ยวนี้ได้ ฉันจะไปฟ้องตำรวจว่างูมันด่าคนเป็น เอ๊ะ จุบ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 โอเค ลูกตุ้มไม่มาโดนเราแล้วนะครับ โอ๊ย ตกใจเกือบตาย โอ้ลูกตุ้มยังมีอยู่นะครับท่านผู้ชม ดูระยะ ความยากของมันจะไม่ได้หยุดเขาที่ตรงนี้ นี่ครับท่านผู้ชม ยังจะมีอีกเยอะ หลบซ้ายหลบขวาด้วย โอ้ยโอ้ยเฉียดเฉียดเฉียดโอ้ยไฟโอ้โอ้เกือบตายเกือบตาย หัวใจแบบเต้นแรงมาก แต่ชีวิตจริงไม่เต้นแรงนะ เพราะมันเป็นแค่เกม นี่มันคือทางรถไฟนะ นายต้องรีบข้ามมันไม่ใช่ทางรถไฟเพื่อนมันเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ มันเป็นแบบตัวฐานอะไรสักอย่าง แต่อย่าไปว่าอะไรเลย ข้ามมันไปดีกว่า ต้องหาจับจังหวะนะครับ จุ๊บโอ้ยเกือบตาย หัวแตกแล้วไหมล่ะ โอ้ย กำลังจะข้ามอยู่แล้ว checkpoint อยู่ข้างหน้า checkpoint มันอยู่ข้างหน้า ไม่ดีโอ้โหตรงนี้มีคนวางไม้ให้เราเพราะรางรถไฟมันได้หักลงไปแล้วนะครับ แต่ก็แล้วก็ไม่มีรถไฟวิ่งมาด้วย จุ๊บโอเค ออกไม่ได้โอ้โหต้องระวังลาวาตรงนี้ด้วย ระวังลาวาตรงนี้อ้าวมาดิ มาดิ ขี่มาแล้วเราก็ไปนะครับอ่ะแล้วจะไปทางไหนอ่ะ อ๋อผมเข้าใจแล้วครับ ตุ๊บข้ามมันไปก่อนจึ๊บแล้วก็กระโดดต้องวิ่ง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 อ๋อยังชั่ว ไปได้สักที ข้ามหินตัวนี้ไปแล้วก็รอให้รถไฟผ่านมานะครับนี่มันผ่านมาแล้ว อ่ะเมื่อกี้ผมเห็นรถไฟมันมานะ โอเคครับ แล้วก็ไปต่อเลยโอ้ยากสักขนาดนี้ ก็ไม่รู้เหมือนอ๋อ เฟรม เดี๋ยวขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะ เดี๋ยวฉันจะ add ทีหลังนะเพื่อน ถ้าฉันได้เจอนายฉันก็จะขอบคุณนายบ้างเลย โอเคได้ ถ้านายอยาก add เราเดี๋ยวเราจะไปดูที่อันนั้นนะเพื่อน สักวันเราจะได้เจอกันอีกครั้ง เถอะขอร้องอยาก add อะทำพระเจ้าไม่ยอมให้เรา add อะคือแบบถ้าเรา add friend เท่าไหร่ก็ได้มันคงจะดีมากอะ